รวม 12 เทคนิคตั้งราคาสินค้าเห็นปุ๊บซื้อทันที มีสินค้าแต่ไม่รู้จะตั้งราคายังไง ขายแพงไปก็ไม่มีคนเข้าร้าน ขายถูกไปก็เสียโอกาส ThaiFranchiseCenter มีคำแนะนำสำหรับมือใหม่มาฝาก รวม 12 เทคนิคตั้งราคาสินค้าเห็นปุ๊บซื้อทันที 1. ตั้งราคาลงท้ายด้วยเลข 9 การตั้งราคาแบบ Charming Price เป็นการตั้งราคาลงท้ายด้วยเลข 9 ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูกกว่าคุ้มค่ากว่า 2. ตั้งราคาแบบขายพ่วง หรือจะเรียกว่าการตั้งราคาแบบเหมาก็ได้ เป็นการส่งเสริมการขายที่กระตุ้นให้ลูกค้าซื้อมากกว่า 1 ชิ้น 3. ตั้งราคาโดยไม่มีสกุลเงินและคอมม่า เช่น 1,299 บาท กับ 1299 แม้จะเป็นราคาเดียวกัน แต่ความรู้สึกจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ช่วยดึงดูดความสนใจลูกค้า 4. ตั้งราคาโดยเน้นสีแดง สีแดงนิยมนำมาใช้มากกับป้ายราคา ในทางจิตวิทยา สีที่เด่นชัดจะดึงดูดให้คนสนใจได้มากขึ้น 5. ตั้งราคาโดยไม่ใช่จำนวนเต็ม แต่หากลองใช้เทคนิคตั้งราคา 189 490 หรือ 950 บาท จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้านี้ถูกและคำนวณตามความจริง ไม่ได้ใส่กำไรเอาไว้มาก 6. ตั้งราคาโดยเริ่มจากสินค้าราคาแพงก่อน เราสามารถนำเทคนิคนี้มาใช้ในการจัดเรียงสินค้าที่อยากจะขาย โดยเน้นจากแพงไปถูกเพื่อดึงดูดลูกค้าได้ 7. ตั้งราคาโดยวางตำแหน่งไว้ด้านซ้าย การตั้งราคาสินค้าที่ควรมองให้เห็นในตำแหน่งทางซ้าย จะให้ความรู้สึกว่าสินค้านั้นอาจไม่แพงจนเกินไป 8. ตั้งราคาโดยเทียบกับราคาเดิม เช่น 150 จากปกติ 200 การมีราคามาเปรียบเทียบจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่าและรู้สึกว่าประหยัดขึ้น 9. ตั้งราคาแบบเทศกาลพิเศษ ทำโปรโมชั่นราคาสินค้าพิเศษในเทศกาลต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าง่ายขึ้น เช่น ปีใหม่ สงกรานต์
10. ตั้งราคาแบบล่อใจ
ตั้งราคาสินค้าอย่างที่คนส่วนใหญ่จับจ่ายใช้สอยกันประจำ ให้มีราคาต่ำมากหรืออาจจะต่ำกว่าต้นทุน เพื่อดึงดูดคนเข้าร้านมาซื้อสินค้าอย่างอื่น
11. ตั้งราคาแยกตามกลุ่มลูกค้า
กำหนดราคาต่างกันตามกลุ่มลูกค้าที่ต่างกัน โดยพิจารณาจากกำลังซื้อของลูกค้า หรือให้ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าบางกลุ่ม เพื่อกระตุ้นการบริการเพิ่มขึ้น เช่น โรงภาพยนตร์ที่แสดงบัตรนักศึกษาได้ราคาพิเศษในวันธรรมดาเป็นต้น 12. ตั้งราคาเป็นเซต สินค้าแบบเดียวกันหรือต่างชนิดกัน เมื่อนำมาขายรวมกันเป็นเซต ก็จะช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อสินค้าในปริมาณมากขึ้น เช่น เซตอาหารจานด่วน เซตของว่าง
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 19187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ